ละลูกผมข้างหน้าอันนี้เก็บไว้ก่อน อย่างเงี้ยเอากิ๊บหนีบไว้ปักเป็ด อันนี้ครูบอกให้ใครไม่ให้ให้ยัง
ยัง
นักเรียนเนี่ยมันพระเหลือพระสององค์
ยีผมสำหรับเกล้า แบ่งผมข้างหน้า
แบ่งผม กรีดลูกผม ข้างๆเนี่ยรอบศีรษะไว้ ก่อนนะคะ เวลาเราก้าวแล้วมันจะได้ไม่ต้องมาหวีให้เรียบ กิ๊บปักเป็ดตัวเล็กนะปักเป็ด
ตกลงใช้สเปรย์
หนีบไว้ค่ะหนีบไว้ให้รอบเลย หนีบเลยค่ะหนีบผมไว้เลย อ่ะช่วยจับ ไว้ด้วย จับแน่นไป ดึงไม่ออก ประคองมั่งอ่ะ แล้วมันจะเป็นรังนกตอนนี้มันก็เรียบเลยไม่ต้องมานั่งสางเสียเวลาปกติแล้วสมัยก่อนเนี้ยเราก็ต้องแบบยีให้หมดเลยอ่ะมานั่งสาง สางกว่าจะเสร็จเนอะ ครูก็มาประยุกต์เองอันนี้ประยุกต์เองใช่ไหมเราจะมานั่งสางอยู่ทำไมเราก็เว้นผมไว้สิก็จบจริงไหม นะคะสมัยก่อนที่เขาต้องมาอาจับช่วยหน่อย
มันผมเข้ามาไหมคะ
ใช่
อันนี้เป็นทรงเกล้าทรง
ยีนะคะวิธีการเกล้าผมนั้นอันดับหนึ่งต้องสระผมให้สะอาด นะสระให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บถ้าเป็นเชื้อดัดอย่างครูเนี่ย ก็ ไม่ต้องม้วนโลใส่เจล เนี่ยหรือสเปรย์น้ำที่เมื่อเช้าให้หนูหยิบอ่ะ นะคะ ลองหยิบมาสเปรย์น้ำที่ให้หยิบเมื่อเช้าเนี่ยหยิบมา
หยิบสเปรย์หน่อย
ของแคลริ่งอ่ะสเปรย์น้ำ อ่ะ
นั่นแหละ อันเดียวพอมันเหมือนกัน
ค่ะ นะคะ อันดับแรกนะคะสระผมให้สะอาดนะคะเสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ยก็ต้องใส่สเปรย์หรือใส่เจลหรือใส่เซเว่นเดย์สมัยก่อนก็จะมีเซเว่นเดย์น้ำเซเว่นเดย์เป็นน้ำนะคะสีฟ้าฉีดใส่ลงไปปุ๊บแล้วก็ม้วนโลก็เข้าอบ เพื่อให้มันฝืดๆเวลายีอ่ะมันจะอยู่ตัวนะแต่ถ้าผมมีผมดัดอย่างเงี้ยมันก็ยีมันก็ฝืดอยู่แล้วมันก็ยีลงอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างนั้นฉะนั้น เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็แบ่งผมไว้พอแบ่งผมไว้เราก็เริ่มถ้าหากผม ของจริงนะหนูจะฉีดเลยนะแต่นี่ของปลอมไม่ต้องฉีดเพราะว่าผมมันฝืดอยู่แล้วนะคะอ่ะเริ่มทำการยีก็เริ่มยีตั้งแต่ข้างหน้าก่อนเวลาแบ่งผมเล็กๆสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆเพราะข้อเลยยังไม่แข็งแล้วก็ไม่ต้องจับผมหนานักนะ อ่ะหวีผมให้เรียบร้อยบางทีผมติดผมอะไรก็ไม่ได้นะคะต้องหวีให้เรียบร้อยก่อนเงี้ย เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วก็โน้มไปทางด้านหน้าโน้มมือซ้ายถือผมจับผมเนี่ยฮะโน้มไปทางด้านหน้าแล้วก็หวีนี่คือหวียีที่เป็นเนื้อไม้เห็นไหมฮะ ยีลงแต่ถ้าเป็นเนื้อพลาสติกยีไม่ลงเนี่ยตามองดูดิดูตาคุณดิจดจ้องอยู่ที่โคนผมแต่มือก็สาวไปสาวไปสาวไปมือซ้ายก็ห้ามปล่อยผมลงมาเด็ดขาด มือขวามีหน้าที่สาวจนหมดอะค่ะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็นุ่มๆเป็นเหมือนใยแมงมุมอะนะเห็นไหมฮะลองกดดูเหมือนใยแมงมุมเลยต่อไปช่อต่อไปถ้าเราเข้าใจงานแต่ยังไม่เข้าใจงานนี่อย่าจับช่อใหญ่นะคะ ทุกครั้งก็โน้มเข้าไปหาช่อที่ยีแล้วเมื่อกี้เนี้ยโดยผลักดันไปทางด้านหน้าด้วยนะถ้าดึงมางี้เดี๋ยวข้างหน้านี่โบเวลาเราหวีขึ้นมาก้าวขึ้นมามันจะไม่ทุยนะเราพยายามโน้มลงไปหารากผมข้างหน้าแล้วก็เอ็นมาหาช่อที่ยีแล้ว แล้วเวลาวางหวีก็วางให้มันเลยไปหาช่อที่ยีแล้วมันจะได้กดทับย้ำลงไปอีกย้ำลงไปอีกเห็นไหมคะแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะสางไม่ออกนะคะ สางออกถ้ายีอย่างนี้สางออกค่ะสางออกง่ายมาก แล้วก็จะมีแปรงเซตผม นะเนี่ยกดนุ่มๆเห็นไหมลองกดดู มากดดูกดให้เป็นใช้นิ้วกลางแต่กดลงไปจะนุ่มแต่ถ้าหากว่าเวลาหนูยีไม่เป็นเนี่ยจะเป็นก้อนแข็งๆเหมือนทุกครั้งไปพอทำได้เราก็ทำให้ไวนะดูตาจ้องจ้องตาไม่ต้องไปมองที่อื่นต้องตั้งใจทำงานนะ เมื่อยก็ต้องทน ต้องสาวให้ไวเพราะมันยาวไม่งั้นมันเหนื่อยมาก นะถ้ามัวยืดยาดอยู่มันเหนื่อยมากต้องสาวให้ไว เวลายืดผมเวลาเกล้าผมทีครูเนี่ยมือต้องไปทาแคตเตอร์เพนเนี่ยแคตเตอร์เพนอะเจ็บหมดเลยนะ
เก็ตหมด
ค่ะมันเจ็บกล้ามเนื้อมันต้องเกร็งมันต้องเกร็งนะคะ อย่างเงี้ยอ่ะลองดูนะคะ นี่มีหว่างก็ปิดหว่างแล้วก็ยีไปให้รอบก่อนเนี่ยเดินหน้าไปอย่างเงี้ยให้รอบพอเห็นตรงกลางมีหว่างนะก็ปิดหว่างเนี่ยเห็นหว่างเนี้ยก็จะเนี่ยกรีดผมก็ใช้หลักอย่างนี้เสมอไปจิกอย่างเงี้ยจิกอย่างเงี้ยเป็นช่อสี่เหลี่ยม แต่จะได้สมบูรณ์เนี่ยนะ ต่อหน้าครูก็ดีรับหลังก็ดีพยายามทำให้เหมือนแบบนี้ นะมันจะได้รื้องานได้ง่าย เนี่ยถ้าเกิดผมติดก็อย่ายีทับไปเราก็จะแบบเอาสเปรย์เนี่ยล็อกไปที่โคนนะ เบาๆจ้ะไม่มีไม่อะไรนี่ได้ตัวอย่างละนั้นหนูก็เตรียมตัวนะพรุ่งนี้อาจจะพลาดอาทิตย์หน้าครบ นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วของมันมีแต่มันละลายไปไหนก็ไม่รู้ ค่ะคอร์สหนึ่งก็ละลายไปทิ้ง นะคะ เนี่ยค่ะหนูก็หวีอย่างเงี้ยค่ะหวีอย่างเงี้ยมันก็จะทุยขึ้นมาเห็นไหมผลของการที่ว่าแบ่งผมเอาไว้ช่อหน้าเห็นไหมเราไม่ต้องมานั่งสางมันเลยทำไมสางไม่เรียบสักทีก็เราทำไว้แล้วเราแบ่งไว้แล้วเราก็สางเรียบเองเห็นไหมคะเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งสางให้มันเรียบเลยเห็นไหมเวลาไปเรียนที่ไหนหนูก็นั่งสางผมอยู่นั่นน่ะเพราะอะไร เกล้าใช่ไหมเดือนละ10,000 เธอนั่งสางอย่างเดียวให้เรียบเธอก็หมดไป2 อาทิตย์แล้ว นะคะ
มันเก็บผมไว้
เนี่ยค่ะเราก็ฉลาดไงเราก็แบ่งผมแล้วก็ใช้ เก็บผมไว้เหลือผมไว้แต่ถ้าเหลือผมไว้มากเวลาหนูเกาะกันเนี้ยหวีขึ้นมาเนี้ยมันก็หล่นแต่ถ้าเกิดว่าแบ่งผมไว้น้อยมันก็เห็นรังนกที่เรายีฉะนั้นต้องแบ่งพอประมาณต้องกะดูนะกะดูว่าพอหวีแล้วเนี่ยต้องปิดรังนกต้องปิดรังนกที่เรายีไว้ให้ได้นะมันก็จะขึ้นทุยอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นอย่าลืมนะเวลายีต้องโน้มลงไปหาโคนผมนี่ถ้าหนูดึงตามมีตามเกิดมาข้างหลังเนี่ยมันจะโบ ข้างหลังก็เหมือนกันถ้าคิดว่าทำไม่ได้ ยีแถวแถวนี้ค่ะแถวนี้ก่อน นะแบ่งเป็นช่อสี่เหลี่ยมเป็นช่อสี่เหลี่ยมเล็กๆเล็กเล็กที่สุดถ้าคิดว่าเราทำไม่ได้เล็กที่สุด บางที่สุด เราก็ทำเบาๆลงไปอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยลงเงี้ยนะคะแล้วก็เอามาส่งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอกันแต่ถ้าคิดว่ายังไม่ได้อีกไม่ต้องทำนะคะ เพราะเดี๋ยวมันรื้อยาก เอามาเจอกันที่นี่นะคะนะเวลาวิธีการรื้อเนี่ยทำไมที่เรายีเราแบ่งเป็นยังไงเราก็ยีอย่างนั้นค่ะไม่ใช่หวีมั่วไปนะคะเห็นไหมเนี่ยออกหมดแล้วแต่ถ้าหนูยีเป็นตุ่มเป็นก้อนแข็งๆเหมือนก้อนขี้หมาอย่างนั้นแหละที่บอกอ่ะมันก็ล้างรื้อไม่ออกยากมาก ฉะนั้นบอกแล้วค่ะย้ำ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 ลงไปย้ำทุกครั้งให้ถึงโคน นะเพราะเราจะ9 ถึง 6ทรง ยีครั้งเดียวเราจะ9 ถึง 6ทรงเราจะไม่ยีใหม่แต่ว่าเวลายีเจ้าสาวจริงๆเนี่ยค่ะทรงละ ยีครั้งหนึ่งก็ทรงเดียวครั้งหนึ่งก็ทรงเดียวแต่เนี่ยเราเรียนเราจะยีครั้งหนึ่ง9 ถึง 6ทรงเลยนะคะ อ่ะเห็นไหมเห็นไหมดูสิค่อยๆจิกดูสิ ดูค่อยๆใช้ซี่แปรงจิกนิดเดียวใจเย็นๆเย็นอย่างเดียวนะคะต่อไปนี้หนูต้องใจเย็นมากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวจะเห็นความสวยของเส้นผมเดี๋ยวจะรู้เองว่าโอ้โหพี่ภูนี่ก้าวเก่งมากนะพี่ภูเนี่ย เก่งมากเลย แล้วมีปัญหาอะไร ถามพี่ภูได้พี่ภูก้าวเก่งมาก เป็นลูกผู้ชายนะแต่เก่งมากเลย